สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอ๊ต พี่โอ๊ตเป็นเจ้านายผมครับ แล้ววันนี้เราก็มาพบกับรายการ5คันพอครับ5คันพอมันคือรายการที่จะมาถามคนนู้นคนนี้ไปเรื่อย
อันนี้ชื่ออะไรครับพี่หนุ่มกำดอ
ผมชื่อน็อตครับสวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
สวัสดีครับผมโอ๊ตครับ
ไม่พี่ไม่ต้องแนะนำตัวรายการผม
อ๋อเราไม่ต้องแล้วเหรอขอโทษขอโทษ
อ่ะพี่เป็นใครพี่แนะนำตัว
ผมโอ๊ตครับจาก Infinite Motorsport ครับ
แค่นี้เหรอ
ใช่พอแล้ว
อะไรวะ
ทำอะไรมาจริงๆต้องบอกว่าเป็นอาชีพแบบว่ารับจ้างทั่วไปแล้วกันทุกวันนี้ไม่มีอาชีพทำหลายหลายอย่าง
ทั่วไปยังไงบ้าง
<laughs> ผสมปูน ท <laughs> ากาว <laughs> ทาเดียวแล้วไม่ดม
เล่นคนเดียวด้วยไม่แบ่งกูเลยไม่แบ่ง
เป็นครั้งแรกแล้วกันที่เห็นหน้าไอ้นี่ไอ้น็อตเนี่ยมันทำเพจชื่อบ้ารถเก่า
เฮ้ยไม่ต้องมายุ่งกับเพจผม
ไม่กูอยากโฆษณาให้มึงนิดนึงคือไอ้แอดมินนี่แม่งโกต้นตีนช่วงเนี้ยไอ้เพจบ้ารถเก่าเนี่ยถ้าเกิดดูคลิปนี้อยู่เนี่ยกดเข้าไปดูเลยนะครับใน
ได้
Facebook ชื่อบ้ารถเก่า
ขอบคุณครับ
ถ้าช่วงเนี้ยเนี่ยไอ้เพจเนี้ยคือพวกโปร direction แปลกๆหรือว่า
ชอบแหละชอบรายการกูแหละ
มันแบบว่ามันเกี้ยวกาดอะแบบพิมพ์เหี้ยแคปชั่นล่อตีนเนี่ยไอ้นี่ครับคนทำเห็นหน้าไว้เวลาไปเจอตามงานรถเนี่ยไม่ต้องให้มันถ่ายไม่ต้องต้อนรับมัน
โอเค ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรรายการผมตัดออกได้หมดอะ
โอ้ยเหี้ย
พี่โอ๊ตมาในฐานะ Infinite Motorsport วันนี้มาหมวกไหนให้เลือกหมวกก่อนจะได้รู้ว่ารถมันสอดคล้องไหม
ฮะ วันนี้หมวกคนมีความฝัน
เยโดคนมีความฝันตอนเด็กฝันอยากเป็นอะไรครับพี่
อยากเป็นสุลต่านครับ
เยโดโตมา
เป็นยาจก
วันนี้เป็นคนมีความฝัน เราก็เลยมาคุยกันว่า5คัน5คันที่พี่อยากจะมีให้ได้ มีรถอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะเรียงจากอันดับที่5ขึ้นไปถึงอันดับที่1นะพี่
หมายถึงแบบห้ารถที่อะไรก็ได้เหรอ
5รถที่พี่อยากมี
อยากคันแรกเลยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ยังไม่ได้ถาม
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ถ้าเขาไม่เป็นเจ้าของช่องกูไม่ให้เขามาออกจริงนะ
โอ้ ไปละไอ้เหี้ยกูเหนื่อยพอดีเลยกูขอไปนอนก่อน
มาเข้าอันดับที่5กันดีกว่าครับอันดับที่ 5อันดับที่5ของพี่วอคือรถอะไรครับ
โอเคครับ 992 GT3 RS
เชตโตแค่ชื่อก็ยากละปอร์เช่
ใช่เพิ่งออกมาเมื่อวันที่18สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองไม่แน่นมาละ
พี่เป็นใครเนี่ยพี่เป็นใครเป็นคนออกเองมั้ยนะจำได้ยันวันเลย
ฮะ
อะไรวะไหนทำไมถึงอยู่ในอันดับที่5
คือมันเรียกว่าเป็นปอร์เช่ที่ครบเครื่องที่สุดแล้วตั้งแต่มีการทำรถพวกแบบรถคาร์มาของปอร์เช่เลย
รถค่ะโอเค
คือหมายถึงว่าเน้นไปทางหนักไปทางพวกแบบ performance เลยคือวิ่ง track แบบระเบิดระเบ้อแบบทำมาเพื่อเร็วแม้ไม่มีแม้กระทั่งที่
ระเบ้อแปลว่าอะไรระเบ้อแปลว่าอะไร
ระเบิดเป็นระเบิดผ้าขยะอีเหี้ยตบแม่ง
เดี๋ยวดึงโต๊ะออกมาก่อน
โอ้กูจะมีสาระเนี่ยไอ้เหี้ย
โอเค
หลอกไม่ก็เป็นคนที่ติดตามปอร์เช่มาตลอดตั้งแต่รถเก่าปอร์เช่รุ่นแรกเลยพวกวินเทจอะไรรถของรถแข่งมอเตอร์สปอร์ตปอร์เช่ก็คือเป็นแฟนคลับปอร์เช่นั่นเอง
เป็น fanboy
เป็น fanboy เลยครับคือ ปอร์เช่เนี่ยคนชอบคิดคนทั่วๆไปคิดว่ากี่รุ่นกี่รุ่นก็หน้าตาเหมือนหมดรถหน้าตาเหมือนกบมันจะเอาอะไรไปเร็วแต่เนี่ยมันคือข้อพิสูจน์แล้วว่าปอร์เช่เนี่ย
ใช่ อืม
มันสามารถทำรถที่มีความเป็นตัวเองสูงมากมีสไตล์หน้าตาก็ยังเหมือนตั้งแต่ปี
อืม
1963 ออกมาถึงตอนนี้ก็ยังดูเป็นทรงเดิมๆอยู่หน้าตาดูไม่ได้
อืม ดูไม่ได้แบบเปลี่ยนแปลงอะไรไปเท่าไหร่
มันไม่ ได้แบบว่าพัฒนาการมีวิวัฒนาการไปเยอะอย่างเงี้ยยังดูคงคอนเซ็ปต์มากๆแต่ว่าทำยังไงให้ความคลาสสิกมันไปเจอกับพวกแบบ performance ได้ลงตัวเนี่ย
อืม
คือความเจ๋งของมันก็คือว่ามันมีระบบพวกแบบ aerodynamic ที่ก้าวหน้ามากๆตอนนี้ก็จะมีพวกแบบ flap เปิดปิดลมข้างหน้าเรียง
เหมือนเครื่องบิน
เหมือนเครื่องบินเลยอยู่ใต้กันชนหน้า downforce มีแก้มแบบใหม่ที่เรียงอากาศผ่านตรงพวกแบบประตูก็เปลี่ยนหลังคาก็มี roof carbon fin ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีหางหลังแบบ
เอ
active ที่ปรับได้อย่างเงี้ยคือทีเด็ดของมันก็คือมันมีปุ่มพวกแบบ DRS มันก็จะเป็นแบบปุ่มเหมือนกับเพิ่ม downforce เนี่ยเหมือนกับในรถพวกแบบ F1 มี
ให้กดเพิ่มอย่างเงี้ยเหรอพี่เขาเป็นใครวะเขาแดก
ใช่
Google เข้าไปวะหรือว่ายังไงเคี้ยวฉีกตำราดักจับอันนี้คือคันที่ห้าอันดับที่ห้าอันดับที่สี่เป็นรถอะไรครับ
แดก Google เข้าไปครับ อันดับที่ 4 นะครับก็คือ Porsche อีกเช่นกันครับ
มียี่ห้อเดียวป่ะวะเนี่ย
ไม่ใช่
โอเคปอร์เช่อันดับที่สี่
มี Porsche นะครับก็คือมันก็คือยี่ห้อซิงเกอร์
ไม่ใช่ยี่ห้อยี่ห้อปอร์เช่
โอเคขอโทษเป็นสำนักแต่งซิงเกอร์เป็นสำนักแต่งแล้วกันที่ทำพวกแบบ
ใช่ไหม โอเค
Porsche เก่าชุบชีวิตให้กลับมาสมมุติว่าชอบหลงไหลในรูปทรงเดิมๆของ Porsche Horn Grille หรือว่า
อ่า
G Model
อ่า
หรือ 964 อย่างเงี้ยแต่คุณอยากจะได้พวก performance เหมือนรถใหม่อย่างเงี้ยน้องๆ พวกแบบ GT3 อย่างเงี้ย
กำลังคิดภาพตามอ่า
ก็จะเป็นแบบการที่เอารถในยุคนั้นอะเอามา redesign มี option ให้เลือกเครื่องยนต์ได้เลือกเกียร์ได้เลือกช่วงล่างได้
อ๋อคือหมายถึงว่าตัวรถเนี่ยเป็นรถใหม่
คือ ใช้กระดองเดิมแต่เขาก็จะมีพวกแบบว่า body kit จากคาร์บอนที่ร่วมสมัยมาใส่แต่เขาก็จะทำสีทับไปหรือว่าเป็นปล่อยเป็น dry carbon บ้างเล็กน้อยภายในก็เป็นหนังหมดเลย
อืม
custom หมดเกียร์ก็แบบ
ก็คือรถสร้าง
รถเป็นรถเหมือนเกือบรถสร้างคือเป็นเรียกว่าเป็นสำนักแต่งดีกว่า
คัสตอม
custom ขึ้นมาดีกว่าเครื่องนี้ก็มีแบบให้เลือกเยอะจนไปถึงแม้กระทั่งเครื่อง 4,000 อย่างเงี้ย
อ๋อ
ช่วงล่าง Öhlins เบรกมีล้อ center lock มีเบรกเซรามิกให้มีอะไรเงี้ย
แต่อันนี้คือซิงเกอร์เนี่ยมันคือทำไว้
ท่อเคลือบเซรามิก
support คนที่จะมาซื้อหรือว่าให้เจ้าของรถมาเลือก
คือต้องส่งรถไปให้เขาทำ
อ๋อ
ต้องส่งรถไปให้เขาทำ
เอาแล้วพี่เลือกรถอะไรมานะ
ก็คือ งั้นก็ขอเลือกแบบ964แล้วกันใหม่หน่อยพื้นฐานดี
964 964ไปทำเป็น
ซิงเกอร์
ซิงเกอร์
ค่าทำซิงเกอร์เนี่ยเริ่มต้นนะที่ 500,000 เหรียญ
นึงนะ
ก็ประมาณ
พี่เป็นใครพี่เป็นเครื่องคิดเลขด้วยเหรอ500,000
15-16 ล้าน
เหรียญคูณ35ล่าสุด
17 ล้าน5 แสนบาท
เจ็ดโด 17 ล้าน
นี่คือราคาเริ่มต้นนะ500,000 เหรียญจน
ยังไม่นับตัวรถใช่ไหม
ไม่รวมตัวรถแล้วก็รอคิวอีก 2-3 ปีได้ยินว่าคันนี้แพงๆค่าทำไหลทะลุแบบว่า 20-25 ล้านขึ้นไปไม่รวมราคารถไม่รวมภาษีนำเข้า
แล้วไหลเพราะอะไรอ่ะไหลเพราะว่าเจ้าของไม่จบเงี้ยเหรอ
ก็ ใส่เครื่องเข้าไปแบบ 4.0 modify เครื่องอีก
อ๋อเพิ่มเรื่อย
modify นู่นนี่นั่นโน่น customize ทุกอย่างอย่างเงี้ย
ๆอาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่งเลยอยากปรุงอะไรก็ปรุง
อันนี้คือคันที่สี่ทำไมไม่ไว้คันที่หนึ่งวะพี่คันเนี้ย
แพงมาก โอ้ยเพราะคันอื่นผมเด็ดกว่านี้อีกก็บอกแล้วผมเป็นนักฝัน
จริงเหรอ ได้อ่ะไปอันดับที่สามครับอันดับที่สามรถอะไรครับ
อันที่สามก็จะเป็น เบนซ์ครับ AMG Project One
ที่อะไรวะเนี่ยบา AMG Project One มันเป็นอะไรมันเป็นรถยังไง
ก็เป็นรถที่เรียกว่าเป็นแบบโปรเจกต์ที่ทางแบบว่า
อ๋อมี insert ด้วย
AMG เนี่ยอยากจะทำรถให้เหมือนกับพวกแบบ Formula One
อ๋อ
ที่วิ่งบนถนนได้ถูกกฎหมาย เครื่องก็เล็กมากเลยไม่ใหญ่มากแค่1,600อะไรเงี้ย
ใช่เหรอ
บวกมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยทำแรงม้าได้เยอะมากๆเลยแบบแรงม้าก็เฉียดพันนะคือไอ้รถอันเนี้ยจริงๆมันโดยหลักการใน AMG พวก Project One เนี่ยเขาเอาเครื่องยนต์ F1
อืม
เรียกว่าพวกแบบปีเก่ามาทำเป็นเครื่อง F1 จริงๆนะ
อ่า
ที่แบบสำหรับในปีที่ผ่านๆมาแล้วอ่ะไอ้สัตว์อะไรวะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แม่ง ไม่รู้แม่งเสียงดังอะไรไม่รู้อ่ะบอกก็คือไอ้คือเอาเครื่อง F1 จริงๆมาทำบวกมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปด้วยหลักการก็คือเหมือนเอาเครื่อง
อ่า
F1 จริงๆอ่ะมาทำให้ผ่านแบบ
อืม
regulation ที่วิ่งบนถนนได้ถูกกฎหมาย
อ่า
ก็ยังมี aero แบบพวกแบบ dynamic ที่เหมือน F1 จริงๆมี DRS มีนู่นมีนี่คือมี
อืม
carbon fin อยู่ที่ซุ้มล้อหน้าเรียง turbulence เนี่ยปรับได้แบบ real time เลย
turbulence นี่เหมือนที่มันตกหลุมอากาศป่ะพี่ไม่มันคือคำนั้นบ้านที่เขาไว้ใช้บนเครื่องบิน
ใช่ มันคือแปลว่าความปั่นป่วนของอากาศ
อ๋อก็คือดัน
คือการลด turbulence ก็คือการจัดระเบียบอากาศ ลดความปั่นป่วน แบบลดไอ้พวกแบบว่า drag
อ่า
ที่แรงฉุดลากในซุ้มล้ออะไรอย่างเงี้ยระบายออกไปเรียงอากาศ โดยการใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมแบบ real time นะ
มันมีคันอื่นที่ทำได้อีกป่ะพี่
มีแต่ว่าไม่ขนาดคันนี้
อ๋อคันนี้คือที่สุดในเรื่องการทำ
ใช่
downforce เรื่องการปรับ
สำหรับ downforce การปรับ Aerodynamic แบบ Active เนี่ยชั่วโมงนี้ไม่มีอะไรสู้แบบ AMG แบบ Project One ได้ วิศวกรเนี่ยถึงกับพูดเลยว่าจริงๆแล้ว CEO อ่ะให้โปรเจกต์นี้มาตอนเมาหรือเปล่า เพราะว่ามึงพูดเรื่องที่แม่งเพ้อมากเลย
เพอร์เจอร์ แล้วเสือกทำได้ด้วย
เออทำได้ด้วยแต่หลายปีหน่อย
คันต่อไปครับอันนี้อันดับที่เท่าไหร่วะกูมึนเลยเจอไอ้เหี้ยช็อตเมื่อกี้เข้าไปอันดับที่สองเป็นรถอะไรครับพี่โอ๊ต
Koenigsegg Jesko ไม่ใช่ Koenigsegg Jesko เขาเรียกว่าพวกแบบว่า mega car หรือพวกแบบว่า hypercar เออ
Mega car อยู่แถวนี้ไง
ใช่บางนาเลยไอ้เฮีย คือความเจ๋งของมันเนี่ยคือหมายถึงว่าสร้างแรงม้าจากโรงงานเนี่ยมากกว่า 1,000 แรงม้าขึ้นไปบวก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 ขึ้นไปอะฮะ
เอาไปทำอะไรวะ เหี้ยจริงเหรอ
คุณอย่าคิดว่าเพราะว่าเราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยซึ่งถนนหนทางไม่เอื้ออำนวยกับอะไรแบบนี้ แต่คิดดูรถแบบเนี้ยวิ่งดูบนพวกออโตบานเนี่ยทำความเร็ว
ออโตบาน
300 350 บวกบวกขึ้นไปเนี่ยมันได้ไงบนออโตบานมันก็จะมีคนที่หลงไหลอะไรแบบเนี้ย
ซึ่งเป็นรถสวีเดนด้วยอันนี้งงกว่าหมายถึงว่าไม่ได้อยู่ในคู่แข่งเขาเลยหมายถึงว่าประเทศนี้จริงๆเป็นรถเรื่องความปลอดภัยใช่ไหมส่วนใหญ่อันดับที่2เมื่อกี้คือ
ใช่
Koenigsegg Jesko
เจสโก้
ขอบคุณครับไปต่อกันอันดับที่1ครับอันนี้คือ the best of the best of the best
ครับ
มันคือรถอะไรครับ
มันคือยี่ห้อปากันนี่ครับ รุ่น Zonda R งงเลยไอสัตว์งงเลยงง
พี่อยากกินสปาเกตตี้เหรอ
งงเลยสารงง
มี R ต้องมี R ต้องมี
ปากานี่อ๋อปากานี่
R ด้วยครับ
ปากานี่ซอนด้า R แล้วถ้าไม่
ครับ
R มันต่างกันไหม
ก็เป็นรถที่เวอร์ชั่นวิ่งถนน R นี่คือแบบโหดสุดแล้ว
Racing
แบบวิ่งสนามอย่างเดียวเพราะว่ามันมีบางอย่างที่ไม่ผ่านกฎหมาย
แล้วเขาคือรถอะไรครับคุณซอนด้า R เนี่ย
ก็คือเป็นพวกแบบว่า hypercar เหมือนกันครับคือแรงม้าอาจจะไม่ได้ถึงเกณฑ์แต่ว่าโดยองค์รวมของมันและด้วยราคาเนี่ยก็เลยถูกดันขึ้นไปอยู่เลเวลพวกแบบ
hypercar
hypercar
Hypercar เอ้าแต่คันนี้คือคันที่หนึ่งนะหมายถึงอันดับที่หนึ่งทำไม
ใช่ใช่ใช่คือเพราะว่าคันนี้มันมีความพิเศษเพราะว่ามันผลิตออกมาน้อยมากๆหนึ่งสองคือว่าตัวรถเนี่ยวิ่งได้แต่สนามเป็นส่วนใหญ่รวยอย่างเดียวยังไม่พอมันยังต้องแบบ
ใช้ความสามารถ
มันต้องหมายถึงว่าต้องมีเวลาไปขับหมายถึงว่าต้องขับเก่งด้วยอะไรเงี้ยปากานี่เนี่ยเหมือนทำรถที่เหมือนกับพวกแบบงานศิลปะเลยก็ว่าได้คือมันไม่มีเหตุผลในการคงอยู่แล้วแบบเพราะว่าเรื่องแรงเรื่องอะไรมันมีรถที่แรงกว่านั้น
อ่า
แต่ว่ามันเป็นรถชนิดเดียวที่มีศาสตร์และศิลป์น่ะอยู่ด้วยกันในคันเดียวลงตัว
ยังไง
คือมันมีความสวยงามแบบเหมือนกับเพราะว่า ทางเจ้าของเนี่ยมิสเตอร์ปากานี่เนี่ยเขา
สนิทกัน
เจอกันอยู่ท้ายซอยอยู่เนี่ยเล่นเล่นนั่งเล่นไฮโลกูคุณปากานี่เนี่ยเป็นคนที่ซีเรียสกับเทคโนโลยีของพวกแบบ เรื่องของพวกคาร์บอนไฟเบอร์มาก
อืม
ตั้งแต่ทศวรรษที่ 70 จริงเจ้าของแบรนด์เนี้ยเคยทำงานอยู่ในพวกแบบว่า Lamborghini ด้วยซ้ำโปรเจกต์คาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยพวก monocoque เนี่ยเคยถูกนำเสนอตอนที่จะทำให้พวก Countach
อืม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 
บริษัทไม่สนใจไม่ได้มองเห็นว่าวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยน่าจะเป็นอนาคตแล้วตอนหลังคุณปากานี่ก็ออกมาเนี่ยแล้วก็ช่วงปี
อ่า มางัดแหละว่าแบบเดี๋ยวมึงเจอกูอืม
มึงไม่เชื่อกูเดี๋ยวกูทำให้ดูเขาก็ทำขึ้นมาจนได้เป็นต้นแบบขึ้นมาแล้วก็สุดท้ายเนี่ยพัฒนาไปพัฒนามาเนี่ยก็ออกมาเป็นเนี่ยเป็นปากานี่ซอนด้าแล้วเขามีลีโอนาร์โดพวกแบบดาวินชีเป็นแบบไอดอลเขาเป็นเหมือนกับพวกแบบ architect และแบบ engineer ในตัวเพราะดีไซน์โบสถ์สวยๆในอิตาลีก็เยอะคือพูดง่ายๆคือเขาเห็นว่าดาวินชีเป็นไอดอลเพราะว่ามีศาสตร์และศิลป์อยู่ในตัวเอาเรื่องของ
อืม
วิทยาศาสตร์และ ทางความสวยงามมา merge กัน
มันก็เลยกลายมาเป็นแบรนด์นี้
เกิดขึ้นมาว่าพอทำรถก็ทำรถในปรัชญาแบบพวกแบบดาวินชีคือ art และ sci มาเจอกันตรงกลาง
ทุกรุ่นเลยป่ะพี่
ทุกรุ่นเลยเป็นแบบนี้
มาสรุปกันดีกว่าวันนี้มี5คันของพี่โอ๊ตมีรถอะไรบ้างอันดับที่5คือรถ
เป็น 992 G3 RS ครับ
992 อ๋อคุณต้องเป็นคนสรุปให้สิ
เออใช่มึงต้องเป็นคนสรุปดิ
แต่เราจำไม่ได้ไงพี่
โอเคกูสรุปเองไอสัตว์มึงคว่ำโพยเลย
พี่เขียนให้หน่อย พี่เขียนให้หน่อย
ไม่คว่ำโพยมึงอย่าไปดูแม่งไอสัตว์
อ่ะเรามา
ลำดับ 5 นะครับ
ครับ
จำใส่หัวไว้นะครับ
ครับพี่
992 G3 RS ครับ
992G 3 RS ครับ
ลำดับ 2 ครับ
ครับ
964 นะครับซิงเกอร์นะครับ
ครับ
ลำดับ 3 นะครับ AMG Project 1 นะครับ
ครับ
แล้วก็อันดับ 2 นะครับ Koenigsegg Jesko ครับ
อันดับหนึ่งปากานีซอนด้าอาครับ
โอเคฉลาดมาก
เก่งวะ
กูจ้างมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ฝันของพี่มีมูลค่าเท่าไหร่ครับมาคันแรกทีมงานช่วยกดด้วยนะครับ
กูว่าแม่งพันล้านแล้วตอนเนี้ย
อันดับที่5 992 GT3 RS ราคาเท่าไหร่ครับ
สตาร์ทที่ 23.5 ล้านไม่รวม option เชี่ยอะไรเลย
23.5 ล้าน แล้วอย่างพี่ขับได้เหรอไม่มี option
ไม่ได้ถ้ากูมีกูใส่กดยับเลย
ตีไป25 ได้ไหม
โหเกิน
จริงเหรอ
ผมว่าน่าจะมี 30 ผมจะมี 30ครับ
อ่ะ30 ครับทีมงาน 30 ล้านเมื่อกี้ 992 อ่ะคันต่อมาคันอันดับที่
ครับ จะเป็นซิงเกอร์
4 ซิงเกอร์
ก็คือถ้ารวมคิดว่าถ้ารวม
เอาแบบไหลด้วยนะ
ไหลไงรวมพวกแบบว่าภาษีนำเข้าแล้วใช่ป่ะต้องมี60ล้านแน่นอนบวกบวก
เชี่ยพี่เป็นใครวะ
อ่ะตีต่ำเลย60ล้านอันดับต่อมา
อันดับที่ 3
อันดับที่3นะครับเป็น
Project One
Project One ครับ Project One ก็ประมาณ93ล้านบาท
อะ
ไม่รวมภาษีนำเข้า
อะไรนะเมื่อกี้พี่แบบเฮ้ย60 ล้านอะไร 93 ล้าน
93 ล้านไม่รวมภาษีนำเข้า
แล้วถ้ารวมภาษีนำเข้าคูณ 300อันเมื่อกี้พี่รวมภาษีนำเข้าปะเนี่ย
โอ้ยเฮียก็น่าจะประมาณ ไอ้60ล้านนั้นรวมภาษีนำเข้า
และไอ้คันก่อนอันนี้23มานำรวม
รวมแล้วอันนี้รวมภาษีแล้ว
อ่ะงั้นเรารวมภาษีนำเข้าคันนี้กันด้วย93 ล้านคูณ300ตีไป300กลม
ตีไป300คม
279 ล้าน
279ล้านโอ้
ต้องเป็นสุลต่านจริงๆแล้วล่ะ
แต่เอาจริงบวกกำไรคนนำเข้ามากู300อ่ะตีว่า300กว่า
พี่มันซื้อเครื่องบินไหมอะ
กูบอกแล้วคุณนักฝัน
เฮ้ยเบิ้ลอะไร อันดับที่2ครับ
คือแบบว่า Koenigsegg ครับ Jesko รวมภาษีแล้วรู้สึกจะราวๆ115ล้านถ้าจำไม่ผิด
ครับอันดับ1ครับ
Zonda R ครับ Zonda R เนี่ยผลิตมาแค่10คันตอนนี้ราคาขายอยู่ที่2ล้านยูโรหรือ90ล้านบาทไม่รวมภาษี
90 ล้านบาทไม่รวมภาษีคูณภาษีแป๊บ
775ล้านไง
775 ล้านครับ
กูโคตรสมถะเลยใช้ตังค์ไม่ถึงพันล้านเลยไม่อันนี้มันก็เป็นรถที่แบบโอเคก็คิดว่าคุ้มค่าคือถ้าแบบถ้ามันจำเป็นต้องมี5คันน่ะก็จะซื้อตาม list นี้
ก็คือ775 ล้าน
แต่ถ้าแบบ ซื้ออะไรก็ได้อ่ะหมายถึงว่าก็จะซื้อแบบไอ้พวกชินลอนแม่งสัก3รุ่น3สเปคอะไรอย่างเงี้ย
ในราคาสมมุติมีเงิน 770 ล้านอย่างนี้ก็คือจะซื้อรุ่นอื่นไม่ซื้อพวกนี้
ในราคาแบบ ใช่แต่อันนี้มันคือเป็นรถที่แบบว่าควรจะมีไง มันเป็นรถที่ควรจะมีก่อน
อ๋อ แต่คือ list ลำดับที่ชอบอะคือ5 ถึง 1ถูกไหมแล้วถ้าสมมุติว่ามีตังค์ให้100
ใช่ใช่
ล้านซื้อ1คันซื้อรถอะไร
น่าจะซื้อแบบว่าบูกติ
เอาพี่แล้วไอ้5 list ที่อยู่เอาใน list ดิ
ไม่ใช่เพราะว่าอันนั้นไม่ใช่มันคนละคำถามคนละประเภทถ้าถามว่ามีรถคันเดียวเลยเก็บอะไร
เทปหน้าเปลี่ยนเป็นรายการ6คันพอนะ
<laughs> ไม่
บุกติอะบุกติรุ่นไหนให้ 10
กูจำชื่อไม่ได้แต่ว่ามันจะมีคอลเลกชันของแบบไอ้ Ralph Lauren ไม่มันเป็นรถเก่ามันแพงแพงมากแบบราคาแบบ เป็นแบบหลักพันล้านบาทโดยที่ยังไม่รวมภาษีไทย57
ไทย57
ใช่ใช่
ฮะ
ช่างแม่งเหอะเรียกว่าบูกติไทย57แล้วกัน
บุกติไทย57เดี๋ยวขึ้น insert ให้ดู วันนี้เอาพอหำปากหำคอ
อะไรนะหำปากหำคอ ก็สนุกดีครับจริงๆผมว่าแบบมาฟังความจริงในรายการนี้แล้วกันไหนๆผมบอกตรงเลยผมสนุกที่สุดก็คือรายการนี้นะครับที่คุณดูในไอเทปใน YouTube นั่นแม่งไม่ใช่กูเลยเว้ย
เอาไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้
สวัสดีครับวันนี้พบกับ Infinite Drive ครับไอ้สัตว์
แล้ว
รายแล้วกูแบบคือไม่เป็นรายการรถที่มั่วเลยเฮี้ยที่สุดในประเทศไทยแล้วตอนเนี้ย ไม่มีรายการนี้มึงอย่าคาดหวังสาระของแจกเฮี้ยอะไรไม่มีมึงไปรายการอื่นไม่มี
ไม่มีหรอ
ใช่ไม่มีถ้ามึงอยากจะได้มีแค่ปากกาให้มึงเท่านั้น
แล้วถ้ามันมีคนมาคอมเมนต์ว่าอยากได้จริงๆพี่ส่งให้
กูส่งให้มึงเลย
คุณวรุษนะครับ
แต่มึงจ่ายค่าส่งเอง ก็กูบอกแล้วกูไม่มีงบก็บอกแล้วอนาถาเลสซิ่ง
แต่พี่จะซื้อรถทั้งหมดเท่าไหร่นะ775 ล้าน
โอ้โหถูกๆฝากติดตามรายการ 5 คันพอนะครับทางช่อง
ครับ
Infinite Media นะครับทาง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ฝากติดตามพิธีกรหน้าใหม่ของเราด้วยนะครับหน้าตาเหมือนโจร500
เป็นไงผมฉลาดปะ
ไม่ต้องพูดเอง
ลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮียกูจะเป็นคอนเซ็ปต์นี้ตลอดไปกูจะไม่ปิดรายการนี้อีก